วิธีคิดที่จะเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่คืออะไรรู้ไหมคะ คือคุณจะต้องไม่เอาและไม่ยอมชีวิตในแบบเดิมค่ะ คุณต้องหาสิ่งที่คุณรู้สึกว่าชีวิตเนี้ยคุณจะทนไม่ได้ค่ะ อย่างเช่นคุณรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่อยากอยู่บ้านหลังเดิม ไม่อยากใช้รถคันเดิมนะคะ อยากให้ไม่อยากให้ลูกไม่อยากให้ลูกคุณนะคะ เรียนโรงเรียนเดิมนะคะ โรงเรียนแบบว่าโรงเรียนที่สังคมมันไม่ค่อยดีอะไรแบบนี้นะคะ นี่คือคุณจะต้องไม่ยอมค่ะ เมื่อไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ยอมในสิ่งสิ่งนั้นนะคะ มันจะทำให้คุณนะคะ เปลี่ยนวิธีคิดแล้วคุณก็จะหาทางนะคะ ในการที่จะไปใช้ชีวิตนะคะ ในรูปแบบที่มันดีกว่าเดิมค่ะ แต่เมื่อไรก็ตามที่คุณแบบว่าโอเคยอมให้ชีวิตของคุณเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ คุณก็จะพบว่าชีวิตคุณเนี่ยก็ไม่ได้แบบมีอะไรที่มันดีขึ้นมาค่ะ คุณจะใช้ชีวิตแบบเดิมเพราะคุณยอมไง คุณปล่อยให้ชีวิตคุณมันเป็นแบบนั้นนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตเลยนะคะ คีย์ที่ครูอยากให้ไปเลยคือ คุณต้องรู้สึกให้ได้ว่าคุณไม่ยอมให้ชีวิตคุณเป็นแบบไหนนะคะ และนี่นะคะก็คืออาหารสมองสองนาทีนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูได้ที่เพจ Passion to Win นะคะ